จะมีวิธีการดูอย่างไรว่าอาหารที่เราทานอยู่เหมาะสมกับเราหรือไม่ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ อาหารที่ทานอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ เหมาะสมกับตัวเองหรือไม่ เราจะมีข้อในการพิจารณาอย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยที่หมอคิดว่าควรจะมีสำหรับการปฏิบัติตัวต่างๆ ที่เราจำเป็นจะต้องทำเป็นเวลานานๆนะคะ ข้อแรกก็คือควรจะหาเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ โดยการที่หาเมนูง่ายๆค่ะ ก็ควรจะง่ายทั้งเป็นเมนูที่เราไม่ได้หาวัตถุดิบมากมายนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนั้นค่ะไม่ได้หา ซื้อยากนะคะ หลังจากแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเป็นเมนูขั้นตอนการทำค่ะ ก็ควรจะเรียบง่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีส่วนผสมมากมาย อันนี้ก็จะเป็นความยุ่งยากในการที่จะทำอาหารต่อมือนะคะ ก็ถ้าเกิดเมนูไหนง่ายๆนะคะ ก็เลือกไว้หลากหลายเมนูนะคะ เพื่อจะสลับสับเปลี่ยนกันไป อันนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะทานอาหารที่วนไปแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองได้มากค่ะ โดยสำหรับเมนูอาหารใดๆนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าทำยากค่ะ แต่ว่าเป็นสุขภาพจริงๆนะคะ ก็จะเป็นไปได้ยากนะคะ ในการที่เราจะมาทำอาหารที่อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยาก หรือว่าส่วนผสมยุ่งยากก็จะทำให้บางทีอาจจะทำได้แค่ไม่กี่ครั้งก็จะต้องเลิกไปค่ะ พอลองทำอาหารหรือว่าลองทานอาหารไปสักระยะหนึ่งค่ะ สิ่งที่คนไข้จะรู้สึกอันดับแรกก็คือรู้สึกดี นอกจากดีในมุมที่จิตใจดีใช่ไหมคะ เออทานอาหารที่ถูกลักษณะว่าเออเป็นควรจะเป็นแบบนี้ เกี่ยวกับร่างกายก็ควรจะรู้สึกดีนะคะ เช่นจากร่างกายที่เพลียๆ ร่างกายที่อ่อนล้าก็ควรจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ท่านใดที่เปลี่ยนสูตรอาหารค่ะ แล้วรู้สึกแย่ลงนะคะ เอ๊ะทำไมรู้สึกเพลีย รู้สึกสมองไม่ค่อยสดชื่น รู้สึก อย่างไรก็ตามที่ไม่สบาย อันนี้ต้องสงสัยแล้วว่าสูตรอาหารที่ท่านปรับเปลี่ยนค่ะ อาจจะมีปัญหาได้ ข้อต่อไปที่หมอแนะนำให้เช็คนะคะ ก็คือน้ำหนัก ในมุมที่เกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ ท่านต้องดูก่อนนะคะว่าก่อนที่ท่านจะปรับเปลี่ยนสูตรอาหารค่ะ ตัวท่านค่ะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ โดยง่ายๆเลยนะคะ ผู้ชายก็ใช้ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรลบหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็ผู้หญิงใช้ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรลบหนึ่งร้อยห้า อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะคะ ถ้าต้องการจะคำนวณละเอียดมากขึ้น สามารถใช้เป็น บี เอ็ม ไอ ได้นะคะ บี เอ็ม ไอ ก็จะใช้น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมค่ะ หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็น เมตรนะคะ ยกกำลังสอง บี เอ็ม ไอ ควรจะอยู่ระหว่าง
สิบแปดจุดห้า
ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ท่านใดที่อยู่ในเกณฑ์แบบนี้นะคะ โดยการทำอาหารทานปรับเปลี่ยนสูตรอาหารค่ะ น้ำหนักของท่านห้ามลดลงนะคะ ถ้าเกิดยิ่งทานอาหารปรับเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ เอ๊ะ น้ำหนักเอาเดือนนี้ลดลง เดือนต่อไปลดลงอีก อันนี้ต้องสงสัยแล้วนะคะ ว่าสูตรอาหารของท่านค่ะ อาจจะมีพลังงานไม่เพียงพอได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ก่อนที่จะเริ่มปรับเปลี่ยนสูตรอาหารนะคะ น้ำหนักน้อยอยู่แล้ว เช่นน้ำหนักน้อยกว่าสูตรที่หมอบอกไปค่ะ การที่ทำอาหารตามสูตรที่หมอเล่าให้ฟังนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนสูตรอาหารค่ะ น้ำหนักของท่านควรจะเพิ่มให้ขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ รวมทั้งท่านใดที่น้ำหนักอาจจะมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ หลังจากที่ค่อยๆปรับสูตรอาหารนะคะ ถ้าน้ำหนักลดลงแต่ไม่ได้ลดลงเร็วมากเกินไป สุดท้ายท่านจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยบางรายนะคะ มาถึงก็คือน้ำหนักเยอะมากค่ะ ค่อยๆควบคุมอาหารค่อยๆลดมานะคะ พอน้ำหนักลดลงจากที่น้ำหนักเกินอยู่นะคะ คนไข้จะรู้สึกแข็งแรงนะคะ เดินเข้ามาตรวจกับหมอเนี่ยค่ะ บางทียังไม่ได้ดูผลเลือดนะคะ คนไข้ตอบเองเลยว่าเออช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบมีแข็งแรง รู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ ข้อต่อไปอันนี้จำเป็นจะต้องไปเช็คที่โรงพยาบาลนะคะ ให้คุณหมอดูให้ค่ะว่านอกจากโรคไตแล้วเรามีโรคร่วมอะไรบ้างนะคะ ผลเลือดที่ตรวจควรจะดีด้วยนะคะ เช่นน้ำตาลก็ควรจะอยู่ในเกณฑ์ที่คุมได้เหมาะสมนะคะ ไขมันควรจะปกติ ค่าไตควรจะชะลอได้ รวมทั้งเกลือแร่ต่างๆค่ะ ควรจะดีทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดที่ปรับเปลี่ยนสูตรอาหารหรือว่าทานอาหารใดๆก็ตามค่ะ แล้วสามารถดีได้ในสี่ข้อนี้นะคะ ก็คือเมนูอาหารสามารถที่จะทำง่าย หาซื้อได้ง่ายนะคะ พอทานเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าดีมากขึ้นนะคะ รวมทั้งน้ำหนักก็ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ รวมทั้งพอไปเช็คเลือดนะคะ เช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอก็แจ้งว่าผลเลือดของท่านก็ดีนะคะ อันนี้หมอก็คิดว่าเป็นการที่ยืนยันได้มากพอสมควรนะคะ ว่าท่านก็มาถูกทางแล้วนะคะ ก็สามารถทานอาหารสูตรนั้นได้ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมออาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการที่จะแนะนำรายละเอียดในการที่จะปรับเปลี่ยนอาหารให้ได้มากขึ้น อันนั้นก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามรายบุคคลที่คุณหมอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่า channel นี้มีประโยชน์ค่ะ สามารถที่จะไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ หมอมีความรู้ที่จะเล่าให้ฟังค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดที่อาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปจาก YouTube ค่ะ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้อีกทางหนึ่งนะคะ วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ